สวัสดีค่ะ มาชมรถสวยๆ กับ อู่ เอ็ม.พี กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสเปคตามสั่งนะคะของลูกค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ไว้วางใจมาจับมาจองมาสั่งสเปคกับทางร้านไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้นะคะเป็นชุดแต่งหน้าเดิมนะคะ สวยๆเรียบๆแบบนี้ คันนี้เป็นเครื่อง JO7E นะคะ 210 แรงเครื่อง 5 สูบเทอร์โบคอมมอนเรลค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ สเปคของลูกค้านะคะ กระบะยาว 4 เมตรค่ะ เสาสูง 90 เป็นระแนงแบบลอน 2 ไม้นะคะ เสริมคานบนนะคะ เป็นเลสสวยๆแบบนี้เลย ของเหลวทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะคะ แหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มกรองดอกน้ำใส่ให้นะคะ ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ 1 คู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ ลูกค้าสั่งแบบเปิดข้างล็อกข้างได้นะคะ เปิดข้างเปิดท้ายได้ปกตินะคะ ตัวนี้เพลาดันท้ายลูกค้าไม่ได้ติดตั้งนะคะ จะเป็นแค่ตัวยื่นออกมาให้ดันได้นะคะ กันหงายใส่ให้เรียบร้อย ไฟท้ายแบบซิ่งผ้าใบแบบ 2 ผืนนะคะ งานสีนะคะเป็นสีขาวคาดน้ำเงินนะคะ เป็นสเปคของโซนภาคใต้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝาข้างก็จะเป็นแบบสามมิตรมีกระดูกนะคะ ท่อก็จะเป็นท่อเลสนะคะ ส่วนงานคัสซีนะคะ เป็นคัสซีนอกสวยๆแบบนี้เลย ทางร้านก็ติดตั้งโช้คยืดปากนกแก้วให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันหมาก็จะเป็นกันหมาตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในค่ะ ภายในลูกค้าสั่งมานะคะ เป็นเบาะน้ำเงินแก้วขอบดำนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถ6ล้อดั้มนะคะ อยากได้เป็นสเปคไหนชุดแต่งแบบไหนสามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ หรือจะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะคะ 0610920037 ค่ะ นี่ก็จะเป็นฝั่งข้างคนขับนะคะ ทางร้านข้างในลูกค้าทางร้านก็จะเช็คระบบแอร์เครื่องเสียงนะคะ ให้เรียบร้อย ติดตั้งจอ Android นะคะ สามารถเชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจหรือจะโทรมาที่เบอร์ 2 เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอู่ เอ็ม.พี ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ สนใจรถเป็นสเปคแบบไหนสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จะมีออกทั้งสดไฟแนนซ์แล้วก็ธกสนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ